เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาละคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอย,อยู่อยู่ในดวงตานะครับทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับอาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับคุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตาโมวาตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่า หลดไฟมันเหมือนกับว่ามัน,มน,มนขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลยต้กกระจกมาเกือบ20ปีแล้วก็มีไยในดวงตาตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับแม่มีอาการคันตาแสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัดอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นเป็นต้อกระจกมาทานยาอันนี้ก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้สองเดือนไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ ต้อกระจกค่ะเขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นอพอก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แตงสว่างคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว,กว่านะคะก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค